สอนสถานหรือว่าสร้างบุญสร้างกุศล ถวายองค์สมเด็จพระเทพกรมสมเด็จพระเทพ ในวโรกาสที่พระองค์ทรงมีพระชนมายุ 60 พรรษาหรือ 5 รอบ และก็พุทธมณฑลของกรมสมเด็จพระเทพ ก็อยู่เทือกเขาอีโต้ณวันนี้เทือกเขาธรรมชาติ ที่เหมือนว่ามาพักผ่อน แต่ที่เก่าที่สุดในประเทศไทย อยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรี และมีขนาดเท่ากัน2 องค์ องค์หนึ่งก็สวยงามอยู่ในมิวเซียม อีกองค์หนึ่งก็ อยู่บ้างไม่อยู่บ้าง เพราะชอบไปต่างประเทศ คือชาวต่างชาติ อเมริกายุโรปจะมา ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ก็มี แต่ท่านทั้งหลายเห็นด้วยไหมว่ามันใหญ่ที่สุดในประเทศ ก็อย่าเพิ่งตกอกถ้าดูแบบอารยธรรมและกษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์และประชาชนทุกทางใจ โดยพี่น้องทั้งหลายเจริญพรทั้งหลายสถาบันพระมหากษัตริย์และ
ราชการพี่น้องสาธุชนทุกท่านปรารภเหตุอันเป็นมงคลที่เจ้าพระคุณสมเด็จ วันตุเต วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาสายะปริตังโรธรรม
เป็นนามพระราชทานจาก กรมสมเด็จพระเทพ และพระองค์ก็ได้พระราชทาน
ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีจุด เทียนเทพพระจันทร์สีขาว เขียว แล้วก็ขอเรียนเชิญท่านขจิต การจุด เจริญพระพุทธมนต์ ขอเรียนเชิญท่านจิตราองค์ชุติมา อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี จงมีเทวานุดลบันดาลให้หมู่มนุแรวิชาแสวงหาโอกาสวดีศรีปราจินศรีธรโลกนาถพระ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณี
นะอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญมาก อาตมาว่า คิดว่า ทำที่ไหนล่ะมาที่จะมีพระพุทธรูปนาคปกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเท่ากับตรงนี้ ฉะนั้นตรงนี้จะสำคัญที่สุด และวันนี้ ท่านพระสังฆาธิการ ก็พร้อมเป็นจำนวน 250 อย่างน้อย นะ และพุทธศาสนิกชน ก็มาพร้อมพรั่งกันตรงนี้ เหมือนว่ามาพักผ่อน
ประธาน ผู้มีฤทธิ์ขี่ราชสีห์ทอง ท่องเที่ยวไปทั่วทิศาและท่านจึงเสด็จมายังเมืองอุตรนามแต่งสังเวยวิจิตรแต่งตะการของขวานครบถ้วนล้วนแต่อร่อยรสพระมหากษัตริย์ปวงชนชาวไทยทุกหมู่เรายานา
ชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิโรจนิวาโตจะสันตุเตจะกตัน วัจสตาสมัสนาเนภานสัจกิริยานิสานิกตวา สัพพะตมปราชิตาสัพพะ
ชาติตนจึงบังเกิดขึ้นเป็นองค์พระจันทร์ ผู้มีฤทธิ์ขี่ม้าทองท่องเที่ยวไปทั่วทิศาและท่านจึงเสด็จมายังเมืองอุตรากุรุทวีป